นี่คือพระขุนแผนครับ พระขุนแผนผงพรายแม่แก้วกัญญาหรือแม่วิไลวรรณนะหรือชื่อเล่นท่านแม่แก้วนะครับ ของหลวงพ่อสำเริงนรินทโร วัดโพพระองค์ อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษครับ พระองค์นี้ก็ถือว่าเด่นในเนื้อหามวลสารนะนะครับ เด่นใน เนื้อหามวลสารนะครับนี่ ดูครับ ชัดเจนนะครับ พระขุนแผนผงพรายนะครับ มีความชัดเจนมาก องค์นี้เป็นมีตะปูตอกฝาโลงด้วยมีวัตถุอาถรรพ์นะครับ นี่คือตะปูตอกฝาโลงนะครับ และมีเกศาของหลวงพ่อด้วย หมายเลขหนึ่งเก้า หมายเลขหนึ่งเก้านะครับ มีตะปูตอกฝาโลงด้วยนะครับ หมายเลขหนึ่งเก้าดูครับ ดูเนื้อหามวลสารนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ นี่ปรับไฟสักนิดนึงก่อน <laughs> นี่ฮะ เนื้อหามวลสารสวยงามมากนะครับ ชัดเจนเนาะ องค์นี้ชัดเจนมากนะครับเนี่ยไม่ต้องพูดเยอะเลยนะครับ องค์นี้นะครับ ทูโทน เนื้อทูโทนนะนะสีฟ้าเหลืองนะครับ สวยงามนะครับ ฟ้าเหลืองนี่ครับ มวลสารจัดจ้านมากนะนี่ครับ ของหลวงพ่อนะครับ นี่ครับ องค์นี้หมายเลขหนึ่งห้าครับ เมื่อสักครู่นี้หมายเลขหนึ่งเก้าองค์นี้หมายเลขหนึ่งห้านะครับ นี่ นะผมกล่าวทุกครั้งนะทุกคลิปว่าเนี่ยยันเขาก็ ดัดแปลงเนาะทำให้เหมือนคล้ายๆเรือสำเภาคล้ายๆเงินตราของโบราณของประเทศจีนเงินสำเภานะเขาเรียกนะครับ เพื่อเป็นเคล็ดนะครับ ค้าขายดีเนาะเป็นเคล็ดเนาะแล้วก็มียันเนี่ยนะครับแต่ผมอ่านไม่ออกหรอกว่าท่านเขียนว่าอย่างไรนะแต่ว่าต้องมีความหมายที่เป็นเด่นด้านโภคทรัพย์ แล้วก็เกื้อหนุนผู้ที่บูชานะครับ ได้ทั้งบารมีของหลวงพ่อสำเริงซึ่งเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และบารมีอิทธิฤทธิ์ของแม่แก้ววิไลวรรณด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ เนาะ ให้ชมนะวันนี้สามองค์ไปเลยนะครับคลิปนี้นะองค์นี้เสือเนื้อเนื้อสีน้ำตาลนะครับ เนื้อสีน้ำตาลสวยงามมากนะครับ เหมือนจะมีมวลสารเป็น เศษของว่านด้วย เพราะว่าพระชุดนี้ผสมว่านมหาเสน่ห์ว่านดอกทองเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความเข้มขลังในตัวนะครับ สวยงามนะ นี่ฮะเพื่อเพิ่มความเข้มขลังเนาะนะครับ ดูเนื้อว่านจัดๆเลยนะนะครับ เนื้อว่านจัดๆเลย ไม่ใช่แค่ผสมผงพุทธคุณอย่างเดียวนะ มีเนื้อว่านผสมด้วย องค์นี้หมายเลขสี่สามสองครับเนี่ยสวยงามนะ ดูครับ วันนี้มาให้ชมสามนะคลิปนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำลงใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะหามาลงอีกนะครับ นี่ เนี่ยได้มาเยอะนะครับ ท่านเมตตามอบมาให้เยอะ สวยงามนะ เนื้อหามวลสารชัดเจนนะครับ นี่ให้ดูนะครับอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับ เนื้อหามวลสารชัดเจนนะครับถ้าชอบหรือสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ นี่